ฮาวาลติดกล่องบรรทุกสัมภาระสำหรับเดินทางต่างจังหวัดนะครับ เป็นทูเล่ ทัวริงไซส์ M นะครับ พร้อมขาจับทูเล่ wing bar Evo นะครับ ตรงรุ่นไม่เจาะตัวรถนะครับ อย่างแรกเราติดเป็นคานขวางนะครับ เป็นของทูเล่ จะมียางรองบนหลังคานะครับ ตรงรุ่นไม่เจาะตัวรถ มีกุญแจล็อกกันหายนะครับ ทั้ง 4 จุด อย่างที่ 2เรานำกล่องมาวางบนคานนะครับ ตัวกล่องจะเป็นตัว ทูเล่ทัวริงไซส์ M นะครับ สีดำเป็นสีดำ glossy นะครับ สามารถเปิดได้2ฝั่งนะครับ มีกุญแจล็อกกันหาย ขาจับยึดกับคานจะเป็นตัวก้ามปูนะครับ สามารถบรรทุกน้ำหนักได้ไม่เกิน100 โลนะครับ ลูกค้าไม่ใช้สามารถถอดหรือติดตั้งเองได้นะครับ ฮาวาล ติดกล่องบรรทุกสัมภาระสำหรับเดินทางต่างจังหวัด ทูเล่ทัวริงไซส์ M นะครับ โอเคครับผมครับ